มาดูรถไทรทันติดตั้งจอ Android แบบตรงรุ่นรถยนต์กันค่ะ เราจะติดตั้งจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล เก้า นิ้วพร้อมหน้ากากและปลั๊กตรงรุ่นรถแทนที่บริเวณจอเดิมที่อยู่ด้านบนเลยนะคะ จอ Android แบบนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้ค่ะ ดาวน์โหลด YouTube มาฟังพอดแคสต์ฟังคลิปเพลินๆก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้เปิดแผนที่ Google Map ไว้เวลาเดินทางไกลๆก็ได้เช่นกันค่ะ
ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานเช่น วิทยุ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี ดูหนังฟังเพลง หรือว่าบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ระบบ iOS หรือ Android เพื่อคุยโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงจากโทรศัพท์ก็สามารถทำได้ด้วย ถ้ามีวิทยุหนึ่งดินตัวล่างด้วยนะคะ แล้วอยากจะใช้งานเนี่ยเราก็สามารถใช้ชุดปลั๊กเพิ่มเติม ให้สามารถใช้ทั้งจอ Android แล้วก็วิทยุตัวล่างพร้อมกันได้ค่ะ ก็ให้แจ้งก่อนได้เลยนะคะ มีปุ่มกดพวงมาลัยเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ รวมไปถึงกล้องมองถอยหลังสามารถใช้ตัวเดิมได้เลย หรือว่าถ้าไม่มี
ก็ติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ
กล้องบันทึกเหตุการณ์ sub box preamp power amp ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เช่นกันนะคะแล้วเวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถเปิดใช้งาน สอง หน้าจอ ใช้งานพร้อมกัน สอง แอปแบบนี้ได้ด้วยนะจอ Android มีให้เลือกหลายสเปคค่ะ
นะ
สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะคะ